ลูกแค่เนี้ยโลละตั้ง40กล้าขายได้ไงเนี่ยฮะ
ผลไม้พวกเนี้ยฉันขายตามราคาตลาดทั่วไป ที่สำคัญเนี่ยฉันปลูกเองค่ะ มันเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
แค่เพิ่มคำว่าออร์แกนิกเนี่ยก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้เลยสินะโอ้หากินง่ายนะแม่ค้าสมัยเนี้ย
ก็แกขายของเกินราคาอยู่แบบเนี้ยฉันสองคนก็มีสิทธิ์ที่จะต่อราคา
ตอนที่พวกคุณไปซื้อเสื้อผ้าดีๆ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย คุณต่อราคากันไหมคะ
แกเคยเข้าห้างหรือร้านแบรนด์เนมบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ของราคาเป็นหมื่นแบบเนี้ยไม่มีใครเขาต่อราคากันหรอกจ้ะอายชาวบ้านชาวช่องเขาหมดอะ
จริงด้วยอะแก
ผลไม้ไหมจ้าผลไม้จ้า ผลไม้สดๆจากสวนเลยจ้า ทั้งนี้จ้าขายถูกๆเลยนะจ้า ผลไม้ออร์แกนิกจ้า
เฮ้ยแตงโม
เออลูกละ30
นี่แม่ขาเขียนติดป้ายว่าแตงโมแล้วไหนแตงโมเหรอจ๊ะ
นั่นสิ
ไม่เห็นจะมีเลย
อ๋อ พอดีช่วงนี้แตงโมมันไม่ค่อยหวานไม่ค่อยอร่อยอะจ้ะ ฉันก็เลยไม่ได้เอามาขายด้วย
มีอะไรบ้างนะ วิลำไยอะแก ดูกันสิ ว่าหวานไหม
เป็นไงอร่อยไหมแก
งั้นอ่ะ
หรอ ฉันลองชิมบ้างดีกว่า แกลูกนี้เนื้อไม่ดีเลยอะ จะมีดีบ้างไหมเนี่ย
สรุปเลย
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่อง
เออแต่ว่าลำไยเนี่ยเพิ่งมาใหม่ๆสดๆจากสวนเลยนะจ๊ะ
ลำไยสดๆลำไยสดๆใหม่ๆอะไรเนื้อก็ไม่แน่นหวานก็ไม่หวานแกชิม
ถ้าฉันสองคนชิมลูกนี้แล้วไม่หวานนะ โดนดีแน่
เออ ลูกค้าคะลำไยเนี่ยใหม่จริงๆค่ะรับประกันได้เลยเอากี่โลดีคะ
พอดีว่าฉันไม่ได้มาซื้อลำไยอ่ะ ฉันมาซื้อส้ม
ไม่ได้มาซื้อลำไยแต่ซื้อส้ม ค่ะ
เออ แล้วไอ้แก้วมังกรเนี่ยขายยังไงอะ
แก้วมังกรเนี่ยโลละ40จ้ะแล้วก็ส้มกับมังคุดก็โลละ40เหมือนกันส่วนลำไยเนี่ยโลละ50จ้ะ หรอ คุณลูกค้าคะอย่ากดผลไม้แบบนั้นสิคะมันจะช้ำหมดนี่มันของซื้อของขายนะคะ
อะไรฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าเนื้อมันเป็นสีแดงหรือว่าสีขาวไงทำไมจะกดไม่ได้อะ
คุณถามฉันก็ได้นี่คะ แก้วมังกรพันธุ์เนี้ย เนื้อสีขาวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันเอามังคุดกับส้มอย่างละโล
ได้ค่ะ อย่างละโลก็80 บาทจ้ะ
ฮะ80 บาท โอ้ยหมดเนี้ยฉันให้60ขายบ้าขายบออะไรแพงขนาดนั้นอะ
ไม่แพงนะคะ ผลไม้พวกเนี้ยฉันขายตามราคาตลาดทั่วไป ที่สำคัญเนี่ยฉันปลูกเองค่ะ มันเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ออร์แกนิก โอ้โห แค่เพิ่มคำว่าออร์แกนิกเนี่ยก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้เลยสินะ โอ้หากินง่ายนะแม่ค้าสมัยเนี้ย
แล้วดู ลูกมังคุด ลูกแค่เนี้ยโลละตั้ง40กล้าขายได้ไงเนี่ยฮะ อุ้ยแล้วแกดูเชื้อราด้วยปะเนี่ย นี่ถ้าฉันกินเข้าไปแล้วท้องเสียแกจะมีปัญญารับผิดชอบไหมเนี่ยฮะ
ไม่หรอกค่ะ ผลไม้พวกเนี้ยปลอดสารพิษ ยังไงก็ไม่ท้องเสียหรอกค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ แกก็ให้ฉันเอาไปกินสักครึ่งโลก็แล้วกันถ้าฉันกินแล้วฉันไม่ท้องเสียเดี๋ยวพวกฉันสองคนกลับมาซื้อโอเคปะ
ไม่ได้ค่ะ ของซื้อของขายจะให้ฟรีๆได้ยังไง ฉันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายนะคะ
ต้นทุนบ้าต้นทุนบออะไรของแกฮะ พวกฉันให้แค่60 บาทนี่แหละ จะขายไม่ขายไม่งั้นพวกฉันเอาฟรีแล้วนะ
พวกคุณสองคนเนี่ยแต่งตัวก็ดูดีนะคะ แถมยังใช้ของแบรนด์เนมด้วย แต่กลับมาต่อกับอีกแค่ผลไม้ราคา 20 บาทเนี่ยนะคะ
แล้วมันจะทำไมล่ะก็แกขายของเกินราคาอยู่แบบเนี้ยฉันสองคนก็มีสิทธิ์ที่จะต่อราคามันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
งั้นฉันขอถามพวกคุณหน่อย ตอนที่พวกคุณไปซื้อเสื้อผ้าดีๆ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย คุณต่อราคากันไหมคะ
ตายแล้ว นี่แกเคยเข้าห้างหรือร้านแบรนด์เนมบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะเวลาเราไปซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยไม่มีใครเขากล้าต่อราคากันหรอกจ้ะ
ใช่ แกก็ดูสภาพมันสิ อย่างแกเนี่ยเคยใช้ของแบรนด์เนมบ้างหรือเปล่าฮะ ของราคาเป็นหมื่นแบบเนี้ยไม่มีใครเขาต่อราคากันหรอกจ้ะอายชาวบ้านชาวช่องเขาหมดอะ
จริงด้วยอะแก
อายที่จะต่อกระเป๋าราคาหลักหมื่น แต่ของแค่ไม่กี่สิบบาทพวกเนี้ย คุณยังต่อไม่หยุด แบบเนี้ยอันไหนมันน่าอายกว่ากันเหรอคะ
<laughs> นี่แกกล้าดียังไงเนี่ยฮะถึงกล้าผลไม้นุ่มเน่าของแกมาเปรียบเทียบกับของแบรนด์เนมที่พวกฉันใช้ มูลค่ามันต่างกันจ้ะ
แล้วพวกคุณเนี่ยไม่คิดบ้างเหรอคะว่าผลไม้กว่าจะเอามาขายได้แบบเนี้ยมันผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง มันก็มีมูลค่าของมันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของแกฉันไม่ได้อยากจะรู้
รับอะไรดีคะป้า พวกเธอสองคนเนี่ยถ้าไม่ซื้อก็หลบไปสิ เกะกะหน้าร้าน
ผลไม้ขายยังไงจ๊ะ
ผลไม้เหรอคะ ก็แก้วมังกรเนี่ย40ค่ะ แล้วก็ส้มกับมังคุด40เหมือนกัน ส่วนอันนี้เนี่ยลำไยหวานๆ50 บาทจ้ะ
อุ้ยราคาถูกจัง ป้าขอเหมาหมดเลยละกัน ป้าจะเอาไปฝากคนข้างบ้านน่ะ
ได้ค่ะ
เออ เมื่อกี้ป้าได้ยินว่ามีคนต่อราคาเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่างเขาเถอะค่ะป้า เขาคงจะเก็บตังค์เนี่ยไว้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆ ก็เลยต้องมาต่อราคากับร้านผลไม้เล็กๆแบบหนูอะค่ะ
คนสมัยนี้อะไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะป้า อ่ะ ฉันให้ เอาไปสิ
มาให้ฉันเรื่องอะไร
เอ้า ก็พวกเธอทั้งจิ้มทั้งกดขนาดเนี้ย ฉันคงขายให้ลูกค้าคนอื่นต่อไม่ได้หรอก นี่ เอาไปเถอะ ถือว่าฉันทำบุญทำทานก็ได้
อุ้ยแรงอ่ะแก
แก เอาไงต่อดีอะ
เธอกลับสิ อายจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไปกินของฟรีนะ
อายอ่ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันขอชั่งก่อน
ลิงกระปันตัง
ฮะ ลืมกระเป๋าตังค์นี่ไม่ได้เอาตังค์มาเหรอ
ผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
ไม่เอาได้ยังไง ซื้อแล้วฉันไม่รับคืน ไปเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้นะ อุตส่าห์ขายให้ราคาถูกๆ ยังจะไปเดือดเนื้อร้อนใจแทนฝรั่งมันอีก
เป็นแม่ค้าก็ควรจะมีจรรยาบรรณหน่อยนะคะ ร้านอื่นเขายังไม่ขายแพงขนาดนี้เลย
ถ้าฉันขายถูกๆแบบแม่ค้าร้านอื่น แล้วเมื่อไหร่ฉันจะรวยล่ะฮะ
ของซื้อของขายอ่ะก็ต้องเลือกหน่อยหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยพอแล้ว ฉันไม่ให้เลือกแล้ว ไม่เอาไม่ต้องซื้อ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะหนู
ผลไม้จ้า ผลไม้สดๆใหม่ๆเลยจ้า ผลไม้ไหมจ้า ผลไม้จ้า
Hello I will go wait for a minute.
ฮัลโหล ฮัลโหล ฟุสฟุสฟุส
ขายยังไงเหรอคะ
เอ้า คนไทยเหรอ ฝรั่ง3 โล 100เลยจ้ะ ส่วนส้มโลละ50หวานหวานเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ฉันเห็นว่าส้มโลละ150หรือว่าฉันตาฝาดไปคะ
อ๋อ ไม่ฝาดหรอกจ้ะ ราคานั้นน่ะฉันขายฝรั่งน่ะ
โห ทำไมขายแพงจังเลยคะ ราคาต่างกันตั้งเยอะแน่
ขายพงขายแพงอะไรกัน นี่ฉันก็ขายให้เธอราคาคนไทยแล้วนะ
แต่นี่มันหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ
จะซื้อไม่ซื้อ ความจริงเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากขายให้หรอกนะคนไทย ได้กำไรก็น้อย ยังจะมาสอนรู้สอนเห็นเรื่องเยอะอีก
แต่นี่ฉันพูดในฐานะผู้บริโภคนะคะ ไม่อยากให้มีการเอาเปรียบกัน
อ่ะ งั้นฉันขายให้เธอโลละ150เธอจะซื้อไหมล่ะ จะได้เท่าเทียมกัน
ไม่ซื้อหรอกค่ะ ฝรั่งก็มีตำหนิ ส้มก็ลูกเล็ก ใครจะอยากไปซื้อ
เห็นไหมแกก็ไม่มีปัญญาซื้อ อุตส่าห์ขายให้ราคาถูกๆ ยังจะไปเดือดเนื้อร้อนใจแทนฝรั่งมันอีก
เป็นแม่ค้าก็ควรจะมีจรรยาบรรณหน่อยนะคะ ร้านอื่นเขายังไม่ขายแพงขนาดนี้เลย แถมยังพูดจาดูถูกลูกค้าอีก
โอ๊ย ถ้าฉันขายถูกๆแบบแม่ค้าร้านอื่น แล้วเมื่อไหร่ฉันจะรวยล่ะฮะ
ถ้าคุณอยากขายของแล้วรวย คุณก็ควรจะเอาของคุณภาพดีๆมาขาย ไม่ใช่ขายของมีตำหนิแบบนี้ ขายของแบบเนี้ยใครจะอยากไปซื้อคะ
ฉันก็ขายได้ของฉันละกัน ถ้าแกไม่ซื้อก็ออกไปเลยไป อย่ามายืนเกะกะหน้าร้าน ไปสิ ผลไม้จ้า
ขายยังไงจ้าหนู
ราคาตามป้ายเลยจ้ะป้า
ขอถุงหน่อยจ้ะ ส้มลูกเล็กไปหน่อยเนาะ
ป้า เลือกแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ล่ะ หยิบหยิบวางๆอยู่นั่นแหละ ชักช้า
ก็เลือกหน่อยสิ ของซื้อของขายอ่ะก็ต้องเลือกหน่อยหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยพอแล้ว ฉันไม่ให้เลือกแล้ว ไม่เอาไม่ต้องซื้อ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะหนู
ไม่เอาก็ไม่ต้องซื้อ ไปเลย แกะกะหน้าร้าน ไปสิ เอาป้าก็ไปสิเกะกะ
นะคนจะซื้อก็ไม่ซื้อแล้ว
โอ๊ยไล่ขนาดนี้แล้วยังไม่ไปอีก เกะกะ
Yeah, I'm already on the way. So,
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
hello.
orange ฝรั่ง
Ooh, how much is it?
yummy yummy
Looks tasty.
yeah orange yeah
How much?
อ่ะ 150 บาท
Oh, nice. Nice.
อ่า
Mhm.
yes yes
Looks nice.
yes นี่นี่นี่อ่า orange อ่า
Thank you.
อันนี้เอาไปหมดเลย
Oh,
อ่า Oh okay 400
400.
400
I forgot my wallet.
อะไรนะคะ อะไรเล็ดๆนะ
My wallet, Link Pandan.
ฮะ ลืมกระเป๋าตังค์ นี่ไม่ได้เอาตังค์มาเหรอ
ผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
ไม่เอาได้ยังไง ซื้อแล้วฉันไม่รับคืน ไปเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้นะ
Super, I forgot my wallet. Can you come here, please? This crazy girl trying to cheat me. To trick me. He asked me a lot of money.
Hi you I มาแล้ว What happened?
She asked me 400 baht.
400
400 for orange.
แค่นี้400 บาทเลยเหรอคะ
นี่เธออีกแล้วเหรอ
ที่จริงฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าแฟนฉันมาซื้อ เธอจะต้องหลอกขายเขาแน่ๆ ทำแบบเนี้ยมันไม่มีจิตใต้สำนึกเลยนะคะ
หมายความว่ายังไง หมายความว่าแกสองคนเนี่ยรวมหัวกันมาแกล้งฉันเหรอ
ฉันไม่ได้แกล้งค่ะ แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ถูกต้อง ผลไม้ก็เกรดธรรมดา แต่เอามาอัพราคาแพงอย่างเงี้ย เอาเปรียบผู้บริโภคชัดๆเลย
อะไร ผลไม้ฉันเนี่ยก็ใหม่ๆสดๆทั้งนั้น แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
พูดมั่วเหรอคะ ฝรั่งก็เน่า ส้มก็ตกเกรด ทำแบบนี้มันเสียชื่อเสียงคนไทยนะ รู้หรือเปล่า
เอาผลไม้ฉันมานี่ จะไปไหนก็ไปไป ไปสิ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ ฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ไปแอนดี้
ถ่ายคลิปแล้วคิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฮะ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา ทำไมไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย ขนาดขายราคาคนไทยยังไม่มีใครมาซื้อเลย ขายได้ไหมเนี่ย ป้าจ๋าป้าผลไม้ไหมจ้าผลไม้สดๆใหม่ๆทุกวันเลยจ้าป้าลองเลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้จ้า
นี่เธอยังกล้าเรียกฉันอีกเหรอ แม่ค้าคนดังในโซเชียล รู้หรือเปล่าว่าคลิปเธออ่ะ คนดูเป็นล้านเลยนะ คนคอมเมนต์อ่ะเป็นแสน ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นจ้ะ
คลิปอะไรเหรอคะป้า
ก็คลิปที่เธอหลอกขายคนต่างชาติไงล่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะฉันคิดว่าจะช่วยเธอซื้อ แต่ก็ไล่ฉันอย่างกับหมูกับหมา สมน้ำหน้า แม่ค้านิสัยไม่ดี เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
คนดูเป็นล้าน คนเม้นเป็นแสน แบบนี้ร้านฉันก็เจ๊งแย่แล้วสิ
ก็เจ๊งนะสิ ไม่ต้องขายหรอก เก็บกลับบ้านไปเลย ก่อนหน้าฉันจะช่วยซื้อ ก็ไล่ฉันยังกับหมูกับหมา นิสัยไม่ดีแม่ค้าแบบนี้อ่ะยายออมไป ไม่ต้องช่วยมันซื้อหรอก
ใช่กลับเลย ไป
โอ๊ยทำไมชีวิตฉันมันแย่แบบเนี้ย โอ๊ยแล้วฉันจะไปทำมาหากินอะไรเลยเนี่ย โอ๊ยคนดูเป็นล้านเขาก็จำฉันได้หมดแล้วสิ